บริเวณแนวชายแดนสระแก้วนะคะก็ยังคงมีการปะทะกันสถานการณ์ยังคงตึงเครียดขณะเดียวกันทางด้านคนที่อยู่ตามแนวชายแดนเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าทหารไทยเนี่ยทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการปกป้องรักษาอธิปไตยติดตามกันหน่อยนะคะจากคุณเจษฎาอุปนิค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับตอนนี้ผมกลับออกมารายงานในจุดที่ปลอดภัยแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมและทีมงานเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านกระสุนตกนะครับจุดที่มีปัญหาเรื่องของการปักธงชาติยังคงพบว่ามีการปะทะอย่างต่อเนื่องขณะที่ชาวบ้านยังคงหวาดผวานะครับต้องหลบอยู่ภายในหลุมหลบภัยครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาด้านอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วยังคงตึงเครียดนะครับที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นสภาพภายในหมู่บ้านกระสุนตกจุดที่มีการปะทะกันหนักหน่วงทีเดียวแล้วก็มีประเด็นเรื่องของกัมพูชายึดคืนธงชาติไทยด้วย ชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็ทีมงานก็อาศัยช่วงเสียงปืนเสียงปะทะเงียบลง พาเราแล้วก็ทีมข่าวเนี่ยเร่งนำเข้ากล่องน้ำดื่มเสบียงอาหารไปให้ทหารแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในหลุมหลบภัยชาวบ้านบอกว่าแม้จะหวาดกลัวหวาดผวากับเสียงระเบิดที่ยังตลอดทั้งวันแต่ก็ยังใจสู้นะครับขอปักหลักจนกว่าจะได้รับชัยชนะครับ
สู้ตาย
อันนี้อยู่อย่างนี้ยอมสู้ตาย
สู้ตายอดก็อยู่อย่างนี้แหละ
จ้ะ
พอยายไปถอนผักมาดองแล้ว
เราไม่กลัวเหรอแม่
ผักตายกลัวก็กลัว
เออ
แต่ก็ต้องสู้
เออ
ยายไปอยู่ศูนย์ไม่ได้เคยไปแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
วัวควายก็หายมาถึงก็อะไรก็นั่นหมด
อืม ก็เลยต้องปักหลักอยู่ที่
ไอ้นี่มีโจรขโมยข้าวเปลือกอีกนะเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ ทั้งมากเลยนะ
กลัวแต่ทำยังไงได้เวลามายายก็หนี
ยังไงยังไง ยังไงยังไง
จุดธูปจุดอะไรยายก็ทำอย่างนี้แหละ
เออ เออ
ธูปยายอะหมดตั้งหลายอันแล้วเพราะความที่กลัว
ชาวบ้านยังนำภาพถ่ายกระสุนปืนใหญ่กัมพูชาที่ตกในหมู่บ้านมาให้ทีมข่าวดูนะครับพร้อมยืนยันว่ามีอีกนับไม่ถ้วนส่วนประเด็นที่นายกรัฐมนตรีชิงยุบสภาทั้งที่การปะทะชายแดนยังไม่ยุติชาวบ้านที่นี่ไม่รู้สึกกังวลนะครับเชื่อมั่นว่าทหารทำเต็มที่อยากจะให้ยุติลงโดยเร็วไม่อยากอยู่แบบเสี่ยงๆขณะตอนที่เราคุยกันในบังเกอร์นี่ยังได้ยินเสียงดังต่อเนื่องหลายต่อหลายครั้งนะครับ
พื้นที่
ตอนนี้ยังมีชาวบ้านที่ยังปักหลักอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย นี่นี่ดังอีกแล้ว
อุ้ยแล้วแล้ว
อันนี้ต้องหลบเลยนะ
หลบเลยค่ะ
เพราะว่า
หลบเลยค่ะ
มันข้ามหัวครับอันตราย
เสียงดังแล้วค่ะ มาแล้วค่ะดังอีกแล้วค่ะ
ดังอีกแล้ว ดังอีกแล้ว ชาวบ้านก็ยังปักหลักอยู่
ยังอยู่
ก็สู้อยู่
ยังให้กำลังใจทหารอยู่
ยังอยู่
ให้กำลังใจ
เปิดพื้นที่ให้ทหารจัดการเลยค่ะ
ครับ
ไม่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 ต้องห่วงชาวบ้านชาวบ้านดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเอง
ขอให้ทหารจัดการให้ให้เรียบร้อย
ชาวบ้านพร้อม
พร้อม
พร้อมอ๋อ
ยอมสูญเสียบ้านเราสร้างใหม่ได้
พร้อม
จ้ะ
แต่ว่าแผ่นดินเราทำเราเอาคืนไม่ได้
ครับส่วนทานน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันก็ยังมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณแถวชาวบ้านและทหารที่ประจำการอยู่ตาพระยาตอนนี้ชาวบ้านฝากบอกว่าทหารเนี่ยขาดแคลนหลายอย่างด้วยกันนะครับคุณผู้ชมเช่นของใช้ส่วนตัวสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันถุงเท้าอาหารแห้งรวมถึงยาเวชภัณฑ์ด้วยนะครับส่วนนี้เป็นบรรยากาศสดในพื้นที่ชายแดนตาพระยาจังหวัดสระแก้วนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ภายในหลุมหลบภัยตอนนี้บางส่วนก็ อาศัยช่วงที่เสียงปืนเสียงปะทะเบาบางลงกลับเข้าไปทำธุระหุงหาอาหารในบ้านก่อนนะครับก่อนที่จะเร่งกลับมาในพื้นที่กลับเข้ามาภายในหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยรวมถึงยังต้องเฝ้าระวังในค่ำคืนนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโดรนสอดแนมที่ยังคงมาบินมาป้วนเปี้ยนอยู่ในพื้นที่ในขณะนี้ด้วยนะครับทำให้สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้ยังตึงเครียดนะครับนี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับที่ตาพระยาสระแก้วครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณเจษฎานะคะก็เรียกว่าเกาะติดอยู่ในสถานการณ์แต่ว่าตอนที่พี่เจตเนี่ยมารายงานให้เราทราบเนี่ยก็คือขยับมาในจุดที่ปลอดภัยแล้ว
ครับ อืม
ดูแล้วเมื่อกี้ชาวบ้านที่เป็นบังเกอร์นะเรียกว่าบังเกอร์สูงเลยคุณเกศิษ
ครับ ใช่ครับ นะแต่ว่าน่าจะอยู่กันได้หลายคนอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ